วันนี้คอนเดี่ยวคนโก้นะทุกคนอย่าลืมกันไปซื้อ stream live ได้ คนก็ยังถือว่าน้อยอยู่เนาะไปให้กำลังใจน้องกัน เราจะได้ดูน้องตลอดตลอดเนี่ย เพราะว่าถ้าคนดูน้อย เดี๋ยวเขาไม่มี stream live ให้พวกเราดูนะ ไปซื้อกันไปให้กำลังใจน้องกันนางหล่อค่ะนางหล่ออืม ใส่เสื้อมาเป็นทีมเลย เอ็นดู วันนี้น่าสนุกมากนะทุกคน ไม่ต้องห่วง คอนเสิร์ตเขาไม่ว่าจะเดี่ยวจะคู่อะมันอยู่แล้วสนุกอยู่แล้ว หวังว่าคงไม่มีมาม่าปลากระป๋องอีกเออแต่อย่างว่าแหละ นุกปายเขาโตมากับมาม่ามันของคู่กัน อืม ไม่ชอบเขายิ่งดู แสดงว่าเป็น เอฟ ซี น้อง พวกเนี้ยติดตามตลอดเป็น เอฟ ซี น้อง รู้ดีกว่าเราอีก แต่รู้ไม่จริง
มีอยู่มีอยู่ มีอยู่ฮะเรา อยู่อะไร ซื้อซื้อยก ยกไม่เนี่ย
เลขสอง เก้าสามหนึ่งสี่สอง ชื่ออะไร เลขอะไร เลขได้มาเลย ต่อไปดิ โอ้พอดี มันกระดาษ มันมันไม่มี
สวัสดีครับทุกคนครับ มาช้านิดนึงไปธุระเพิ่งมา จ้ะ เสียง สวัสดีทุกคนที่อยู่ในกลุ่มด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกสาว
กินอยู่กินอยู่
กินเข่าอยู่บ่โอ้ย อย่าเสริมดังนะลูกนะ เสริมดังนะ เออ ต้องให้มันเสริมจมูกให้มันใหญ่ขึ้น
ขอตังค์หน่อยค่ะ
ตามมาเลย ดิสโก้ ดิสโก้
ขอตังค์หน่อยค่ะ
น้องหญิงอยู่เฉยๆไอ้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 ปังคุ้งด้วย กำลังใจดีๆที่มีให้เสมอแป้งร่ำโคราชมาอีกแล้ว รอบก่อนแบงค์พันรอบนี้แบงค์ร้อยนะฮะ
ต้นเดือนต้นเดือนนะนี่ขนาดต้นเดือนนะนี่
ต้นเดือนต้นเดือนต้นเดือนหมดไปกับหวย เอา คืนนี้ขอร้องอีกสักวันหนึ่งได้ไหม ลุกขึ้นเต้นได้ไหม ได้ใช่ไหมรอบก่อนที่มาเขาเต้นกันแบบ ระเบิดเถิดเทิงอ่ะ
หยุดตัวเองยังไง ฉันไม่ควรปล่อยใจให้รักหากใจยังไง ไปโบยและบินไปกับเธอ รู้ว่ามีคนรักรักคนอย่างเธอแต่ฉันไม่รู้จะยื้อจะทนและฝืนยังไง ที่ดวงที่เธอผ่านพ้นเข้ามา หากใจยังแอบตามหาเธออยู่ดี
เดี๋ยวมา
ทรมานรักไปก็ช้ำไป ทุกทีชีวิตไร้ทางจะไป จะ
ไปไหม
ใจ มันรักเธอคนเดียวแม้ร่างกายฉันเองตอนนี้จะอยู่กับเขาจิตใจ มีเสียงเตือนเบาๆว่าเรื่องราวรักของเรามันดี แต่ฉันยอมไม่เป็นไร
เรื่องมาดิ
ใจ มันรักเธอคนเดียวแม้ร่างกายฉันเองตอนนี้จะอยู่กับเขาจิตใจ มีเสียงเตือนเบาๆว่าเรื่องราวรักของเรามันผิด แต่ฉันยอมไม่เป็นไร